ถ้าคุณกำลังอกหัก คุณจะรักเพลงนี้ค่ะ แปลเพลงอกหักของ Bodyslam เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
รักต้องฟังลงไป อนาคตที่สุดก็ผ่านพ้นไป
Our love had to fall apart. ความรักของเรามันต้องพังลงไป ต้องจบลงไป คำว่า fall apart fall apart คือแตกสลาย พังลง จบลงไป
อนาคตที่สุดก็ผ่านพ้นไป
Our future in the end has already passed by. อนาคตในที่สุดแล้วก็ต้องผ่านพ้นไป คำว่า pass by แปลว่าผ่านไป เลยผ่านไป Our future in the end has already passed by. อนาคตในที่สุดแล้วมันก็ผ่านพ้นไป เขาก็อาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะตั้งความหวังไว้ว่าเราจะมีอนาคตดีๆร่วมกัน ถึงที่สุดแล้วมันไม่ได้เป็นดังหวัง อนาคตของเราได้ผ่านไปแล้ว พร้อมกับความรักที่มันแตกสลาย
เหลือเพียงหัวใจที่ยังเยินบาดแผลมันลึกเกินเยียวยาก็จากฝันเพราะถูกลงด้วยน้ำตา
All that's left is a shattered heart. เหลือไว้เพียงแค่หัวใจที่มันพังยับเยิน All that's left มาจาก all that is left คือทั้งหมดที่เหลืออยู่ หรือว่าสิ่งที่มันเหลืออยู่ A shattered heart หัวใจหนึ่งที่มันแตกสลายที่มันได้พังยับเยิน สูฉันสิไห้ไหม
Chris บ่มีแฟนบ่ต้องทำเป็นเสียใจดอก
บ่มีแฟนบ่ต้องทำเป็นเสียใจดอกโมสูสื่อสิริต่อฉันได้บ่เอา
บาดแผลมันลึกเกินเยียวยาก็จากฝันเพราะถูกลงด้วยน้ำตา
The wounds are too deep to heal. บาดแผลมันลึกเกินที่จะเยียวยาค่ะ Wound wound คือบาดแผล แต่เติม s เข้าไปจะกลายเป็น wounds wounds มันคือบาดแผลหลายๆ บาดแผลที่มันอาจจะเกิดจากความรัก Too deep to heal มันลึกเกินที่จะเยียวยา เกินที่จะรักษาคำว่า heal heal คือรักษา เยียวยา หรือว่าสมาน ดังนั้น the wounds are too deep to heal คือบาดแผลนั้นมันเกินที่จะเยียวยาแล้วค่ะ I was woken up by tears. ฉันถูกปลุกด้วยน้ำตา I was woken up ก็คือฉันถูกปลุกนะคะ เป็น passive voice. I was woken up by tears. ฉันถูกปลุกด้วยน้ำตา เข้าใจเลย เวลาเราเศร้าเสียใจ มันก็ตื่นขึ้นมาพร้อมน้ำตาอยู่แล้ว ฉันเชี่ยวชาญ ฉันบอกเลย
เชี่ยวชาญอีกละ
เชี่ยวชาญอีกละ ฉันก็ไปอ่านพันทิปมาหลายอยู่
ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า
ถึงท่อนนี้ก็ให้ฉันร้องไห้ซะสูแปลไปแปลมานี่มันก็เป็นทุกข์นะคะ My heart feels tormented and exhausted. หัวใจฉันมันทุรนทุราย แล้วก็มันเหนื่อยล้าหลายๆค่ะ Tormented คือทรมาน ส่วน exhausted มันเหนื่อยมันล้ามากๆค่ะ Extremely tired.
ภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง จะฝืนลุกยืนให้ไหว
I pray for my hurting heart to grow stronger. ฉันภาวนานะ ให้ใจของฉันที่มันเจ็บอยู่เนี่ยมันได้เข้มแข็งขึ้น Pray, pray สวดมนต์ภาวนา อธิษฐาน Grow stronger คือแข็งแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น Even if it's weak, I'll force myself to stand. ถึงแม้มันจะอ่อนแอ ฉันก็สิบังคับตัวเองให้มันลุกขึ้นยืนให้ได้นะคำว่า weak, weak คืออ่อนแอ force myself to stand ก็คือบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นยืนให้ได้ Even if it's weak, I'll force myself to stand. แม้ว่ามันจะไร้เรี่ยวแรง จะฝืนลุกยืนให้ไหวหนูร้องเพลงได้อีกนะคะ
คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ช้ำถึงตายยังไงต้องรับให้ได้
One person alone doesn't have the right to hurt me so deeply. คนคนเดียวก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายเราไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจได้เจ็บปวดรวดร้าวรุนแรงขนาดนั้น One person alone doesn't have the right to hurt me so deeply. To hurt me so deeply คือทำให้ฉันเจ็บลึก ทำให้ฉันเจ็บปวดอย่างรุนแรง ฉันก็บ่อนุญาตให้คุณทำกับฉันขนาดนั้นหรอก inner ก็มานะคะ
ยังไงต้องรับให้ได้
I have to accept it no matter what. ยังไงก็แล้วแต่ฉันก็ต้องรับให้ได้ Accept ยอมรับ no matter what ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้น
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
My life has only been hurt. ชีวิตฉันมันแค่โดนทำร้าย แค่ถูกทำให้เจ็บปวด My life has been hurt. คำว่า hurt เจ็บ เจ็บปวด ชอกช้ำ บอบช้ำ ใช้ได้ทั้งความรู้สึก อารมณ์ แล้วก็ร่างกาย My life has only been hurt. ชีวิตของฉันมันถูกทำร้าย มันถูกทำให้เจ็บปวดจากความรักค่ะโซ
แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
But in the end, it must not be destroyed. แต่ในที่สุดแล้วมันต้องบ่ถูกทำลายค่ะ Destroy ทำลาย To be destroyed ถูกทำลาย It must not be destroyed. มันต้องไม่ถูกทำลาย
แค่วันนี้หัวใจสลาย เตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่
Today my heart is broken. แค่วันนี้หัวใจมันสลาย My heart is broken คือหัวใจของฉันมันแตกสลาย
เตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่
But I remind myself that no matter what, I still have to live. ฉันก็ยังเตือนตัวเองนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ฉันยังที่จะต้องมีชีวิตอยู่ Remind เตือน remind myself คือเตือนตัวเอง I still have to live ฉันยังต้องมีชีวิตอยู่
ความรักลวงหลอกมันก็แค่เจ็บปวดไม่มีค่า
Deceptive love brings only pain. ความรักที่มันลวงหลอก มันก็แค่นำมาซึ่งความเจ็บปวดเท่านั้นเอง Deceptive love ก็คือความรักที่หลอกลวง ดังนั้น <laughs> โทษดังนั้นว่าสันดังนั้น Deceptive love brings only pain. ความรักที่มันลวงหลอกมันนำมาแค่ความเจ็บปวดค่ะ ประเด็นคือฉันก็บ่รู้ดอกเอียงมันลวงหลอกอันไหนมันคือจริงค่ะ มาแบบหล่อๆนี่ฉันก็โอเคนะบ่ลวงหลอกดอกคือเขาหล่อเหรอ ฉันก็เชื่อว่าหลายคนก็น่าสิมีความคิดคล้ายกับฉันนะคะ เพราะว่าฉันเป็นตัวแทนของหมู่บ้านร้ายก็
ไม่มีค่า
It's worthless. I won't let it destroy my life. มันไม่มีค่าเลยค่ะ และฉันก็จะไม่ปล่อยให้มันทำลายชีวิตของฉันเด็ดขาด inner ก็จะมานะจุดนี้นะ ฉันถามตรงๆนะสุว่าฉันแปลดีบ่ นี่ฉันว่าฉันจะร้องโชว์พี่ตูนนะ ย่านเพิ่นอายนะ พี่ตูนอายติ ฉันนี่แหละซูสิอายนะนี่เล่นเพลงเพิ่นตั้งแต่เด็กๆนะมือกลองค่ะ Big Ass เล่น
Big Ass เล่น
บอแมน Big Ass Bodyslam นะ เพลงเพิ่นฉันก็เล่นตลอดนะคะ เพลงพี่ตูนนะจำนี่แหละ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันแน่นะคะคือผู้ใดที่อยากที่จะศึกษาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสำหรับคนบ่มีพื้นฐานก็แอดไลน์มาที่ @crispy พิมพ์แอดก่อนแล้วก็ CRISPY นะคะสำนี้เนาะมันเมื่อยนะ การทำคลิปแต่ละคลิปนะยังบอกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฉันอีกนะคะ